ตลาดสดพระรามสี่ ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มไฟลายสูตรเข้มข้น Elegant Series อิชิตันกรีนทีเอ็กซ์เครื่องดื่มน้ำชาเขียวผสมวิตามิน ธัญพืชตราไร่ทิพย์ ร้านตรอกหมูกรอบอยู่จุฬา50 ค่ะ จากร้านลับๆ ที่นิสิตมานั่งซุ่มกิน ตอนนี้กลายเป็นร้านดัง จนโซเชียลต้องตามมาเช็คอินกันให้พรึบที่เด็ดก็คือหมูกรอบนั่นเอง ทอดวันต่อวัน ทอดกันทั้งวี่ทั้งวันไม่มีพัก ไม่มีเหนื่อย ทอดโดยคนคนเดียวนี่แหละค่ะ พี่เข้มของเรา
ลูกค้าเยอะมากครับพี่
พี่เข้มเอาจริงทำไมถึงไม่มีคนอื่นที่แบบว่าอาหาคนมาช่วยทอดช่วยอะไรอย่างเงี้ยเห็นทำกันเองหมดเลย3 คน4 คน
เพราะเราก็ยึดหลังบ้านของทุกบ้านแล้วอะ
มีไหมมีคนมาช่วยทอดไหม
ผมว่ามองว่าเขาอยู่ไม่ได้
ทำไมอะคะ
เพราะอะไรฮะ
งานเราหนักมากครับพี่
อืม
เราแทบจะไม่มีเวลากินข้าวเช้ากันเลยทุกคน
นี่คือ ต้องเตรียมร้านเนี่ยตั้งแต่กี่โมงคะ
ตื่นมาก็6 โมงละ
อ่ะ
กว่าจะไปตลาดกว่าจะเตรียมของเสร็จ9
เตรียม
โมงเปิดร้านแต่ยังไม่มีหมูกรอบครับ
อ้าว9 โมงขายอะไรอะคะถ้างั้น
หมูชิ้นหมูสับไก่กุ้ง
อย่างอื่นก่อนไปเพราะยังไม่ได้ทอดหมู
ใช่ ยังไม่ทอดหมูยังต้มอยู่เลย
โอเค
ต้มจนกี่โมงถึงได้เริ่มมีหมูกรอบฮะ
10:30ครับพี่ถึงจะมีหมูกรอบ
ถึงจะได้กินตอนเที่ยง
ใช่ จานแรก
10:30 มา
10:30มีเลย
ข้าวเรายังไม่ได้กินอยู่แล้ว
ยังไม่ได้กินครับพี่
อ่ะไปถึง 10:30เสร็จปุ๊บเริ่มขายต่อ
ยาวเลยครับ
เที่ยง
ยาวถึง
จนเลยเที่ยงบ่าย 2บ่าย 3ก็ยังไม่ได้กิน
อ้าวบ่าย 3ปิดร้านแล้วไม่ใช่เหรอคะ
บ่าย 3ก็ถึงว่าหมูกรอบหมดแล้วค่อยได้กินข้าว
นี่หมูกรอบเป็นหลักจริง
ไม่หิว
ก็มีกาแฟบ้างอะไรบ้างครับพี่เป็นไปไม่ได้
ทั้งคุณพ่อคุณแม่เลยก็ไม่ได้กิน
ทั้ง3 คนทั้ง4คนนะครับ
ลูกค้าเรียกเราไหมฮะขายตอนเย็นด้วยตรงนี้ละ
ก็ ช่วงหลังมาก็ยื้อเวลาไปจนถึง2 ทุ่ม
เฮ้ย2 ทุ่ม
ไปถึง2 ทุ่มเลยเหรอ
ใช่ครับ
คือเข้ามาเรื่อยเข้ามาเรื่อยเราก็ต้องทำให้กิน
ใช่แต่ว่าหมูกรอบเนี่ยอาจจะไม่มีนะ
แต่ก็ยังกินล่ะ
แต่ถ้าวันไหนมีก็ถือว่าโชคดีไป
ข้าวแกงพะแนงฟักแฟงจะพริกชี้ฟ้าแดง
เห็นบอกว่าส่วนใหญ่ที่ร้านเนี่ยพอบางทีเวลาคนมาซื้อเนี่ยเราไม่ได้ขายหมูกรอบแบบเพียวๆเพื่อจะเอาไปกินเล่นอ่ะ
ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากขายนะครับ
แต่
เราอยากขายแต่
ไม่
มันไม่ทัน
ให้ มันไม่ทันอ่ะ ให้รอหน่อย
นานสุดกี่ชั่วโมง
พีค 2 ชั่วโมงได้ครับ
เท่าที่เคย
2 ชั่วโมงมันมีช่วงเวลาเครียดไหมที่คนแบบมารอเราแบบนี้
เครียดมากครับพี่เพราะว่าเราบอกเขาแล้วนะ
ว่านาน
ว่านานนะพี่อย่างน้อยๆเลยต้องมี40 นาทีแน่นอน
แต่เขาคิดว่านานนี่คือ10 นาทีก็ย้อนกลับมา
ใช่แล้วเขาก็เดินกลับมาถามว่าได้หรือยังยังไม่ได้อีกเหรอยังครับพี่ผมบอกแล้วว่ามันนานแล้วเขาก็เดินกลับไปนั่งใหม่แล้วก็รอ
แล้วเราทำไงอ่ะ แล้ว
แต่เมนูที่ขายดีเลยของที่ร้านคือกะเพราหมูกรอบป่ะคะ
กะเพราหมูกรอบ
นี่เห็นพ่อผ่าทีนึงเนี่ยเห็นไหม
ใช่ครับหมูกรอบผัดพริกเกลือ
หมูกรอบผัดพริกเกลือ เป็นที่ถูกอกถูกใจเหล่านิสิตจุฬาเขาละค่ะ โดยเฉพาะน้องเลงหนุ่มจุฬาที่ขนาดเรียนจบไปแล้ว ยังแวะเวียนมากินอีกครั้งด้วยความคิดถึง
ก็คือผมเรียนที่จุฬาครับ ที่คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาครับพอดีร้านนี้ก็คือมีรุ่นพี่จากคณะวิทย์กีฬานั่นแหละครับผมนักรักบี้ แกแนะนำมาก็กินมาตั้งแต่ประมาณปี2ปี3อะครับตอนนี้จบมาก็3ปีแล้วก่อนร้านลุงจะผัดอยู่ประมาณตรงโต๊ะที่ตรงนั้นนะจะเรียกว่าร้านกะเพราซุ่มร้านกะเพราซุ่มหมูกรอบอร่อยครับทอดใหม่ วันต่อวันทอดสดนะครับมันทำให้ความกรอบ ความฉ่ำของเนื้อครับผมแบบมันลงตัวในการที่จะเอาไปทำเมนูอื่นๆร้านตอกหมูกรอบนี่เป็นร้านขวัญใจของนิสิตจุฬาเลยครับผม
ร้านนี้ถือเป็นร้านขวัญใจนิสิตจุฬาเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะทั้งชื่อร้านเอ่ยชื่อเมนูเอ่ยน้องๆเขาก็ตั้งให้แทบทั้งนั้น บางคนคิดเมนูแปลกให้ลองทำลองกินกันก็มี
นิสิตจุฬาเนี่ย ต้องยอมรับเขานะเก็บโต๊ะเองทำเองทุกอย่าง
เพราะเขาช่วยหมดเลยเพราะเขาอยากมาทานแล้วก็ต้องช่วยกัน
ใช่ ใช่ครับ
อยากบอกอะไรแบบน้องๆหรือว่านิสิตที่กำลังเรียนอยู่ที่จุฬาตอนนี้ไหมคะ
อันดับแรกเลยต้องขอบคุณ
ขอบคุณน้องๆนะ
ใช่ต้องขอบคุณน้องๆที่ ช่วยให้ร้านเราเนี่ยมาได้ไกลขนาดนี้ต้องขอบคุณเขามากๆแล้วก็อยากบอกคน
ทำให้
ที่เป็นรุ่นน้องต่อๆกันอีกทีนึงอ่ะก็มากินก็คิดเมนูมาจากกินเลยคิดมาเลย แล้วก็ไปบอกคนอื่นต่อด้วย
กว่าร้านตรอกหมูกรอบจะเป็นที่รักและเป็นที่รู้จักของนักกินนักเช็คอิน ก็ใช้เวลายาวนานกว่า 16 ปีเลยล่ะค่ะ เรียกว่าทำกันมาตั้งแต่พี่เข้มยังเป็นละอ่อนน้อยอยู่เลย
16 ปีนี่น้องเข้มเห็นเมนูแปลกใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆไหม
ช่วง 4-5 ปีหลังนี่
พิสดารพันลึกมาเลย
มีหมูกรอบผัดน้ำจิ้มสุกี้
เดี๋ยวนะเอาเนี่ยผัดใส่สุกี้ลงไปเลยหรือว่า
หมูกรอบผัดกะเพราธรรมดาละหมูกรอบใส่
ใช่ปกติแล้ว
คะน้ากันนะ
คือสุกี้ใส่หมูกรอบว่าอย่างนั้นเถอะ
เรา ใช่ครับพี่แล้วไม่กินเส้นด้วยไม่กินผักด้วย
โอ้ กินแต่หมูกรอบ
กินแต่หมูกรอบกับน้ำจิ้มสุกี้
กับน้ำจิ้มสุด
หมูกรอบสุกี้
อันนี้แหละ พิสดารอีกเมนูหนึ่ง
เอาจริงๆเห็นแล้วลูกค้าแต่ละคนที่มาสั่งอ่ะทุกอันต้องมีหมูกรอบหมดจริงๆแล้วสั่งหมูกรอบอย่างเดียวด้วยเลยจริงๆเหมือนเขารู้เลยว่าเนี่ย มาแล้วต้องกินหมูกรอบ
ข้าวแกงพะแนง ฟักแฟง จะพริกชี้ฟ้าแดง หอยแครงตำแตง ขนมหม้อแกง ราคาไม่แพง รับรองว่าจะถูกใจคือตลาดสดอยู่คู่คนไทย
ตอนที่นิสิตจุฬาคนนั้นมาคิดเมนูนี้พ่อรู้สึกว่ามันจะกินได้เหรอไหม หรือว่าก็ได้
ก็คิดอยู่เหมือนกันนะ คิดมาแปลกๆเว้ยพวกเงี้ย
ก็ผัดให้ไม่ว่า
ก็ผ่านให้อะ
แล้วเราเพิ่มอะไรให้เขาไหมไม่ต้องเลย
ไม่ต้องเลยแม่งเงี้ยเพียวๆอย่างเงี้ยแหละเนี่ย
แค่นี้เลย นี่เอาจริงๆจะบอกว่าเหมือนซี่โครงหมูผัดซอสอะไรอย่างเงี้ยออกมาหน้าตาเป็นแบบนั้นเลยอ่ะทีนะ
หน้าตาลองชิมดูดิ ออกเปรี้ยวๆมา
นี่ข้าวสวยร้อนๆเนี่ยใช่เลยค่ะ
หมูกรอบผัดซอสสุกี้ ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ ไม่ใส่อะไรเพิ่มด้วยไม่ใส่พริกไม่ใส่อะไรนะ อร่อยเฉยแต่เลือก
ใครที่ชอบกินแบบว่า
น้ำจิ้มที่พ่อบอกว่าต้องเป็นรสนี้
ใช่ต้องเลือกสุกี้ที่แบบว่าอร่อยแล้วรสชาตินี้ถึงจะผัดแล้วได้ถึงเครื่องของเขา
จากเมนูแปลกที่นิสิตจุฬามาสั่งกินกัน ต่อด้วยเมนูขายดิบขายดี ที่พี่เข้มบอก นั่นก็คือ หมูกรอบผัดพริกเกลือ
พ่อเป็นคนทำกับข้าวแบบ ไม่ต้องชิมนะ ถูกใจไม่ถูกใจให้เขาว่าอีกติอีกทีหนึ่ง
วะอันเนี้ยคือหมูเนี่ยพ่อต้องมาทอดก่อนอีกทีทอดน้ำมันอีกทีหนึ่งสำหรับเมนูที่เป็นคั่วพริกเกลือเนี่ย
ใช่ ใช่เกลือ
เกลืออันนี้ต้องใส่
ซอส ชาเขียว
ปึ๊บพริกเกลือยังไง
นี่
ว้าว
นี่
ว้าว
ไฟลุก
พริก
พริกมาแล้ว
ชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ด
นี่แหละพริกกับเกลือจริงๆเสร็จแล้ว
พริกกับเกลือจริงๆ
ดูแทบไม่ทัน ว้าว ว้าว
เจ๊หนูเหมียวชิมแล้วถึงกับตาลุกวาวขนาดนี้ แสดงว่ารสมือพ่อรันนั้นไม่ธรรมดาค่ะ ถึงว่าเมนูนี้ทำไมขายดี ก็แซ่บซีดซาดนี่เอง ต้องบอกว่าตำแหน่งร้านขวัญใจนิสิตจุฬาไม่ได้ได้มาง่าย ๆค่ะ แล้วก็ไม่ได้มาด้วยเล่ห์ด้วยกลหรือมนต์เสน่ห์ใด ๆ แต่ได้มาด้วยใจล้วนๆ ไปฟังแม่ติ๋วเล่าแล้วคุณผู้ชมจะยิ้มตามเลยละค่ะ
การให้มากน้อยนี่ขึ้นอยู่กับหุ่นลูกค้าแหละ
ค่ะต้อง ใช่ค่ะ ถ้ามาจากต่างจังหวัดนี่แม่จะสงสารมากมาเติมนะลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องมาเติมเอง
เขาจะกิน
คุณแม่เขาจะ
ต้องถือจานมาเติมเอง
บอกเลยอันนี้เขาจะรู้
เขาจะได้ไม่
ใช
กัน
เขิน
่
มีบางคนมาแล้วถ้าลำบากหน่อยแม่ให้ทานฟรีเลย
มีไหมคะ
อ๋อวันนี้ก็มีเขาก็บอกว่าขอข้าวกินหน่อย
อ๋อเขาพูดอย่างนี้เลยถ้าบอกงี้เราก็ให้
เราก็ต้องให้ทั้งข้าวทั้งน้ำเลย
อ๋อ แม่เขาก็ช่วยเหลือกันในแล้วก็ขายราคาที่แบบว่านิสิตนักศึกษาจะได้แบบไม่ลำบากจนเกินไปสบายกระเป๋าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยได้ทานของอร่อยกินอิ่มอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
หมื่นลี้มันเป็นวุ้นเส้นผัดน้ำพริกเผา
เขาในที่นี้คือ
คนคิดเนี่ยเขาเป็นคนจีนมันเป็นผัดวุ้นเส้นใช่ไหมมันนับได้กี่เส้นเป็นพันเป็นหมื่นเส้น
ต่อกันได้เป็นหมื่นลี้
ประทับใจอะไรในตัวแม่ครับ
ขยันอยู่จีบอยู่2 ปีนะ
ยังไงแม่ถึงตอบตกลงล่ะเนี่ย
หลงคารม
ว้าว
คุณพ่อเขาขยันลูกขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะพ่อณตรงนี้แม่ภูมิใจที่สุด
สร้างเนื้อสร้างตัวมาได้เนาะ
ถึงจะไม่ได้ว่ารวยอะไรเยอะแยะแต่ว่ามีทุกวันนี้แม่ก็ดีใจแหละ แม่ภูมิใจมาก
ตลาดสดพระรามสี่